สวัสดีครับอยู่กับผมที่ช่อง Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ เอ่อ วันนี้ผมจะพามาดูแทงน้ำครับมีคนเอ่อถามผมมาเยอะเลยครับว่าท่อใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เอ่อเอาไว้เพื่ออะไรนะครับนี่เป็นแทงน้ำขนาด สองพัน ลิตรนะครับที่ผมได้สร้างขึ้นแล้วก็ ใช้มานานกว่าปีครึ่งแล้วครับนี่ ประมาณปีครึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นท่อขนาดเอ่อสี่นิ้วนะครับ ต่อขึ้นข้างบนแท้งนะครับเป็นแท้งขนาดความสูงก็ประมาณสามเมตร อ่าเหล็กตรงนี้สามเมตรนะครับ นี่ อ่าส่วนตรงฐานมันก็จะเป็นปูน แค่นี้เองนะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับเหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะครับ อ่าแล้วก็จะมีแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ตรงนั้นด้วยสองแผ่นนะครับมาไว้รอง ถ้าเราไม่รองถ้าเอาเอาแต่แท้งน้ำลงเลยนะครับ พอดีแล้วครับมันจะเป็นร่อนเออมันจะเป็นร่อง อ่ามันจะย้วยลงมานะครับ เอ่อ งบประมาณในการสร้างแท้งน้ำตัวนี้นะครับ อ่าค่าเหล็กไม่ถึง ห้าพัน นะครับที่ผมใช้ถ้าจำไม่ผิดนะ อายุการใช้งานตอนนี้ก็ ปีครึ่งนะครับเกินปีครึ่งแล้ว อ่า น้ำเต็มแท้งครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะน้ำหนักก็ตอนนี้ก็ถ้าเป็น สองพัน ลิตรเต็มๆก็สองตันนะครับคิดง่ายๆเหล็กก็เป็นเหล็กผสมนะครับเหล็กกลมกับเหล็กกล่อง ก็เอาแบบหนาอยู่นะครับ อันนี้ผมทำคนเดียวนะครับ พอจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพอจะมีฝีมือในการทำอยู่เล็กน้อยนะครับไม่ไม่มีมีไม่เยอะ อ่าถ้าใครคิดจะทำก็ผมว่ามันมันก็ไม่ยากนะครับถ้าคิดจะทำ แบบนี้ก็ประหยัดงบ งบได้เยอะครับ เอ่อใช้แท้งแบบนี้ เวลาเราใช้น้ำมันก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับมันก็จะเกิดแรงดันเกิดขึ้น อ่าสาเหตุที่ผมได้ใช้ท่อแบบนี้นะครับ ท่อขนาดใหญ่แบบนี้ แรงดันมันจะมันจะมีเยอะกว่าท่อแบบ แบบเล็กลงมานะครับ เวลาน้ำมันใกล้จะหมดก็เลยผมก็เลยใช้แบบแบบนี้ อ่า เพื่อประโยชน์ตอน น้ำมันมันลดลงมาถ้ามันลดลงมาเหลือประมาณนี้มันก็จะมีแรง แรงอัดลงมาอีกนะครับ ตอนเราใช้น้ำมันก็แล้วแต่ไอเดียใครนะครับ อ่าเห็นคนเขาถามมาเยอะเลยครับ นี่ครับว่ามัน เอาไว้ยังไง ท่อตัวนี้ พอมาถึงตัวนี้ก็ลดลงมาเหลือหนึ่งนิ้ว เป็นท่อใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าฐาน แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เชื่อมเลยครับบางจุดก็ไม่ได้เชื่อมหมดนะครับ อ่ามันก็ยังอยู่ได้ อ่าส่วนนี้ก็เป็น อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ ฝนมันตกแล้วก็มาวางวางไว้เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ก็มาชมกันนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนาตามท้องไร่ท้องนาครับ แล้วก็ อ่า เป็นบ้าน ไม่ใช่บ้านนี่ เป็นเหมือน เอ่อ ใช้พลังงานทดแทนหมดเลยครับ ตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้าภายนอก มีน้ำมีไฟครบนะครับ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ จะมีน้ำใช้น้ำบาดาลนะครับ ครับ อ่า คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับแทงน้ำ ถ้าใครสงสัยว่าผมเอามาไว้ทำเพื่ออะไรนะครับ ที่ว่ามันใหญ่ๆตรงนี้ ก็เพิ่มแรงดันครับ เพิ่มแรงดัน ตอนน้ำมันใกล้จะหมดแท้งนั่นเองนะครับ อ่า แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอ้ยร้อนครับ แดดมาแล้ว